สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน คลิปนี้ยายหนิงก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งชีวิตประจำวันหั่นล่ะพี่น้อง ก็บ่มีอิหยังเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตื่นเช้าขึ้นมาก็อีสองโตนี่ล่ะพี่น้องปลุกข้อย ก็ฮ้องก๊อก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  เอิ้นคนอยู่ในเถียงนาหั้นนะพี่น้อง นอนอยู่ก็บ่เป็นสุข ได้ยินเสียงมันก็คิดว่ามันสิหิวสิอยาก ตื่นเช้าขึ้นมาข้อยก็หาอาหาร เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนในให้ แล้วก็เก็บผักให้กินพี่น้อง ปล่อยออกมาบ่ได้เด้ หลายคนบอกว่ายายหนิงเจ้าคือบ่ปล่อยไก่ออกมาแหน่ ผักก็มุ่นเบิดนั่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ คันว่างๆก็ได้มาเฝ้ามันก็ไคอยู่พี่น้อง คันได้ปล่อยออกมาคราวเดียวก็เขี่ยตะพึดตะพือ สัตว์เลี้ยงข้อยก็สิมีเพิ่มขึ้นกับอีโตนี้เด้อพี่น้องเด้อ โตกระรอกน้อยของข้อยนี่ที่ได้มามื้อนั้นเนาะ ที่ตกจากต้นไม้พี่น้อง หางก็ทรงมีอันฮอยไฟไหม้ ก็เลยเก็บเอามารักษาเอา ยังโชคดีพี่น้อง หลายๆคนบอกว่ายายหนิงเอาอันนั้นให้กินเด้อ เอาอันนี้ให้กินเด้อ ว่าซั่น มันก็กินแต่บักหุ่งสุกกับกล้วยแหมพี่น้อง นมก็บ่กิน ตัดภาพมาที่พ่อใหญ่นิเนาะพี่น้อง แม่เฒ่าเพิ่นโทรมาบอกแต่เช้าๆ พุ้น สูเผาถ่านแหน่เด้อ ถ่านบ่มีใช้แล้ว ว่าซั่นว่า ยายหนิงก็บอกลาว พ่อใหญ่นิเจ้าไปหาเผาถ่านเด้อ ไม้พ่อใหญ่ลาวตัดไว้หั่น ซั่นดอกว่า เตาถ่านนี่ก็สิบ่ได้เฮ็ดเป็นกิจจลักษณะเด้อพี่น้องเด้อ ว่าแต่มีฟืน ว่าแต่มีแกบเนาะ ขุดหลุมลงไปจักหน่อย ดังไฟใส่ เอาฟืนใส่พี่น้อง เฮ็ดแบบนี้เลย เว้าพื้นการใช้ชีวิตของยายหนิงก็แบบง่ายๆแบบนี้จ้ะพี่น้อง บ่มีหยังยาก เว้าพื้นสมัยเฮ็ดงานโรงงานเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นความฝันของข้อยเลยเด้ว่าข้อยอยากกลับมาอยู่บ้าน อยากมาใช้ชีวิตเรียบๆง่ายๆอยู่บ้าน อิหยังก็ได้ เสื้อผ้าบ่ต้องเป็นโตงามว่าแต่มีใส่ แนวกินบ่ต้องหรูต้องหราว่าแต่ได้กินอิ่มกินแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็ฝันมาตลอด ฝันมาแบบนั้น ข้อยก็ชวนพ่อใหญ่นิกลับมาอยู่บ้าน ก็บ่เป็นผลสำเร็จเด้พี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่นิลาวเป็นคนที่แบบว่าบ่อยากกลับมาอยู่บ้าน ก็บ่แน่ใจว่าลาวบ่อยากกลับมาอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่า หรือว่าลาวย้านลาวเฮ็ดหยังบ่เป็นหรือเปล่า แต่ก็แม่นเด้พี่น้อง พ่อใหญ่นิลาวเป็นอิหยังที่เฮ็ดเวียกนำไร่นำสวนนำนานี่บ่เป็นซะเลยพี่น้อง ยายหนิงต้องมาฝึกเอาเบิด เอาซุอย่างซุแนว ลาวบ่เข้าใจรายละเอียดในการเฮ็ดงานฮั้วงานสวนงานไร่งานนาน่ะนะพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าบ้านเพิ่นอยู่จั่งใด ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน บัดทีนี้ข้อยมาอยู่บ้านก็ได้เถียงกันอยู่ตลอดเด้พี่น้อง ก็ได้แนะนำกันอยู่ตลอด บังเอิญว่าไคแน่ว่าลาวเป็นคนที่เฮาพาเฮ็ดหยังลาวก็เฮ็ด ถึงแม้นลาวสิช้า แต่ว่าลาวก็ค่อยๆพัฒนาเจ้าของพี่น้อง เริ่มรู้จักว่าปลูกมันแล้วมันได้ ปลูกผักแล้วมันได้จั่งซั้นจั่งซี้ เริ่มสะออนนำเฮาหั้นแหมพี่น้อง เรื่องนำไร่นำนาเนาะ แต่กี้ลาวก็บ่สะออนจักเม็ด ความเฮ็ดเวียกนำไร่นำนานี่ลาวบ่เคิ่งเปียงดากพ่อเฒ่าลาวเด้พี่น้อง พ่อเฒ่านี่พาเฮ็ดซุอย่างซุแนว ซุมื้อนี้ลาวเริ่มไคแหน่แล้วพี่น้อง ปลูกมันปลูกหยังลาวก็แยงเช้าแยงแลงอยู่ เริ่มอยากได้นำเฮาแล้วหั้นนะ ถึงว่าเวลาข้อยจ่มลาวสิบ่ค่อยปากพี่น้อง เพราะว่าทุกๆคำที่ข้อยจ่มให้ลาวมันแม่นความจริงที่ข้อยเว้าเด้อพี่น้อง ผู้ลางคนว่ายายหนิงเจ้าคือจ่มเป็น เจ้าคือจ่มเก่งแท้ พะนะ บ่จ่มเก่งจั่งใดพี่น้อง ชีวิตครอบครัวคันมันบ่ลงโต เฮาก็ต้องเว้าต้องปรับให้มันลงโตเนาะพี่น้องเนาะ คนในครอบครัวถ้าบ่ฟังความคิดเห็นของกันและกัน บ่ปรับบ่เปลี่ยนเข้าหากัน มันก็อยู่นำกันยากพี่น้อง เจ้าว่าบ่ เป็นแบบนั้น คันบ่มีความสุขก็อยู่นำกันบ่ได้ ถึงว่าพ่อใหญ่นี่ซุมื้อนี้ลาวก็ดีขึ้น ไคแหน่ขึ้น ข้อยก็ได้ค่อยได้เซาจ่มไปเรื่อยๆหั้นล่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อใดบ่ถูกใจข้อยก็จ่มคือเก่า <laughs> สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็เผาถ่านแล้วแล้ว มื้อลุนก็จั่งสิมาขุดถ่าน มื้อนี้ข้อยสิพาลูกไปส่งโรงเรียนก่อนเด้อจ้า